สวัสดีครับ วันนี้ผมก๊อบรถบ้านนะครับ มีรถมาแนะนำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็น Isuzu นะครับ D-MAX นะครับ SLX นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2007 นะครับ ตัวนี้เป็นไฟข้าวหลามตัดนะครับกระจกไฟฟ้านะครับ SLX รถสวยมากเลยนะครับ รถวิ่งแค่แสนเดียวนะครับผม สภาพ1ใน100เลยนะครับ นี่นะครับ สวยมาก สีสันเรียบร้อยเลยนะครับ นี่สีเรียบร้อยเลยนะครับ ดูภาษีก่อน นี่ภาษีหมด 68 นะครับ เดือนเมษานะครับ รถสีเรียบร้อยเลยนะครับโอ้ไฟเอาหูแล้วนะครับ ตรงนี้ สีบรอนซ์ครับ บางๆเลยนะครับขอให้ดูนะครับ นี่ รถบางๆเลยนะครับ สวยมากนะครับ สภาพ กริบนะครับ นี่ สีไม่มีฮิติเลยนะครับ สวย นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ สวยทั้งคันนะครับคันนี้ นี่ ภายในสะอาดนะครับ นี่รถวิ่งแค่แสนเดียวนะครับ สวยกริบเลยนะครับ นี่ครับภายใน เบาะสวยนะครับ สวยมาก นะครับ พวงมาลัยก็มีล็อกๆนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ดูไม้นะครับ เห็นเปล่าครับ นี่ครับวิ่งแค่แสนเดียวสวยนะครับ นี่มีจอ Android นะครับ เบาะสวยแอร์เย็นนะครับสภาพภายในสวยกริบ แผงประตูนะครับ หล่อๆเลยนะครับ SLX นะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับแสนกว่าบาทครับผม นี่ห้องเครื่อง คันเดิมๆเลยนะครับหล่อๆเลยนะครับนี่ นะครับ ฝากระโปรงเดิมๆเลยนะครับ สตาร์ทเครื่องฟังนะครับลูกพี่ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับ นี่เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ นี่นะครับ สภาพเครื่องก็เพาะๆอย่างนี้เลยนะครับ ผมนี่นะครับ สวยๆหล่อๆเลยเครื่องนะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับรถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีนะครับ ราคาถูกๆเลยนะครับรถวิ่งแค่แสนเดียวนะครับเอาไปเลยครับราคา 159,000 บาทนะครับ ราคา 159,000 บาทครับสภาพ1ใน100ครับผมไม่มีอีกแล้วนะครับผมใครสนใจทักได้เลยนะครับเบอร์ 0873210872 นะครับ รถของเรานะครับสวยมากนะครับหรือเข้ามาแวะมาชมกันได้เลยนะครับ แวะชมกันได้เลยนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ